สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูหลังมาพบในคาบวิชาเทคโนโลยีชั้นม.2 นะครับมาดูกันว่าในม.2 หน่วยที่ 1 นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนั่นก็คือเราจะมาเรียนรู้กับแนวคิดเชิงการคำนวณครับวันนี้เราจะมาเจอกันใน2เนื้อหาใหญ่ๆก็คือแนวคิดเชิงคำนวณและก็การแจกแจงนะครับไปดูกันเลยครับ มาแล้วนะครับแนวคิดเชิงคำนวณคืออะไรคำถามนี้ ทุกคนในการ เจอวิชานี้ซึ่งผ่านมาแล้วในระดับม.1 บางคนก็จะตอบได้บางคนก็จะตอบในมุมมองที่แตกต่างกันเพราะนั้นเดี๋ยวครูจะย้อนกลับมาถามคำถามนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราสรุปบทเรียนในตอนท้ายนะครับ ไปครับ แนวคิดเชิงการคำนวณ ลองนึกตามนะครับมีอะไรบ้างมีการคิดวิเคราะห์นะครับมีการคิดอย่างเป็นระบบแล้วก็การคิดอย่างเป็นขั้นตอนคิดวิเคราะห์นั้นคิดอย่างไรคิดอย่างเป็นระบบคิดอย่างไรแล้วก็คิดอย่างเป็นขั้นตอนหรือลำดับเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะครับ สรุปแล้ว ความหมายเมื่อนำ3ตัวนี้มารวมกัน มันก็จะเกิดแนวคิดเชิงการคำนวณนั่นเองแต่คำถามนี้ครูจะมาย้อนถามอีกทีนึงตอนท้ายคาบนะครับ โดยมีการ ขั้นตอนในการคิดเชิงคำนวณเนี่ยหลักๆเลยมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันนะครับมาดูขั้นตอนที่1คืออะไร ขั้นตอนที่1นะครับ เรามาดูหลักการของแนวคิดก่อนนะครับ1การแจกแจงนะครับการแจกแจงการแยกปัญหาที่เราพบเจอที่เราต้องการแก้ไขนี่ออกเป็น แบ่งสัดส่วนออกไปตามหน้าที่ของมันหรือตามประเด็นที่เราสามารถจับแยกได้ยิ่งเราแยกได้ละเอียดมากเท่าไหร่เราก็แก้ปัญหาได้ไวขึ้นมากเท่านั้นนะครับแล้วก็2ครับการคิดหารูปแบบในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ถ้าปัญหาเจอปัญหาแบบนี้เราจะใช้รูปแบบไหนถามว่าจำเป็นไหมต้องเป็นหนึ่งรูปแบบในการแก้ปัญหาไม่จำเป็นเราอาจจะใช้เทคนิคต่างๆเข้ามาผสมผสานกันเพื่อให้สามารถ หารูปแบบที่จะแก้ไขที่ถูกต้องและก็ไวที่สุดได้นั่นเองนะครับแล้วก็ประเด็นที่3นะครับความคิดหรือการคิดเชิงนามธรรม เชิงคิดนามธรรมนั่นคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่า สรุปแล้วถ้ามีคนถามว่าแนวคิดเชิงนามธรรมเราจะตอบเขาอย่างไรนะครับแล้วก็อันที่4คือการออกแบบขั้นตอนวิธีการนะครับอันนี้คือจากที่เราเรียนมาแล้วในระดับชั้นม.1 การเขียนผังลำดับขั้นตอนนะครับเขียนเป็นในลักษณะ รหัสเทียมนะครับเขียนเป็นตัวอักษรเป็นข้อความให้เราอ่านออกก่อนแล้วก็นำข้อความนั้นมาแปลงเป็น สัญลักษณ์นะครับ ต่อมาครับ ตัวอย่างแนวคิดเชิงคำนวณนะครับเป็นการ ในนี้จะเป็นการจับคู่ช้อนซึ่งตรงนี้นักเรียนเห็นไหมฮะ นี่ครับนักเรียนเห็นไหมครับเดี๋ยวขอใช้ตัวชี้ pointer หน่อยนะฮะ เนี่ย ช้อน ทุกอย่างมีทั้งช้อนมีทั้งส้อมนะครับมีหลากสีเลยแต่โจทย์ของเราคือ ให้นักเรียนจับคู่สี ส้อม ช้อนที่มีสีเดียวกันโดยที่มันคละกันมาแบบนี้มีทั้งหมด6คู่นักเรียนจะมีวิธีการอย่างไรให้ได้ จับคู่ช้อน ให้ตรงกับสีได้ไวที่สุด นะครับ มาดูรูปแบบกัน เด็กชาย A ใช้รูปแบบนี้ครับ เด็กหญิง A กลุ่มนักเรียนกลุ่ม A กลุ่มที่1แล้วกัน เขาบอกว่าให้หยิบช้อน มา1คันก่อนสีอะไรก็แล้วแต่ที่จับขึ้นมาได้ แล้วก็เตรียมไว้นะครับ2สุ่มหยิบช้อนสีขึ้นมาที่เหลือทีละคันถ้าไม่ใช่สีของมันก็หยิบขึ้นมาใหม่จนกว่าจะเจอสีเดียวกันกับมัน นะครับเมื่อเจอสี ตรงกันแล้วนะครับเมื่อเจอสีตรงกันแล้ว ค่อยเอามาวางเรียงลำดับตามคู่อย่างนี้เขาสุ่มหยิบมาทีละคันเลยฮะสุ่มหยิบเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ ช้อนกับส้อมสีเดียวกันนะครับเขาจะต้องทำแบบนี้ทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะครับเพราะว่ามี6คู่นะครับจนกว่าจะครบ6คู่นี่คือวิธีการแก้ปัญหาของเขาแนวคิดในการแก้ปัญหาของเขาส่วนอีกคนนึงเนี่ย เขาก็บอกว่าเอ๊ะฉันมีแนวคิดอีกแบบนึงนะในการแก้ปัญหาเขาบอกว่า เขาจะสุ่มหยิบช้อนขึ้นมาวาง นะฮะแต่ละสำรับแยกเลย6ช้อนก็คือ6สำรับ หยิบมาสีแดงเอาไปไว้จานที่ใบที่1หยิบมาสีเหลืองเอาไว้จานที่2หยิบมาสีก็วางตามลำดับให้ครบ6สำรับจากนั้นเขาก็จะสุ่มหยิบช้อนมาทีละคันถ้าเกิดหยิบได้สีแดงก็จะไปวางไว้สีแดง แสดงว่าเขาเรียบร้อยไปแล้วเขาจับคู่สำเร็จแล้ว1คู่ต่อมาหยิบครั้งที่2เขาอาจจะหยิบได้สีเขียวเขาก็เอาไปวางคู่สีเขียวนั่นเสร็จไปแล้วคู่ที่2เขาก็จะสุ่มหยิบแบบนี้จนกว่าจะครบ6คู่นั่นเอง แล้วก็วิธีนี้ เขาบอกว่า มันจะใช้เวลาแล้วก็ แก้ปัญหาหรือจับคู่ได้รวดเร็วกว่านะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งแนวคิดในการแก้ปัญหาซึ่งถามว่าแต่ละคนมีแนวคิดที่จำเป็นไม่ต้องเหมือนกันไม่จำเป็นนะครับ มาดูข้อต่อไปครับ มาดูการแจกแจงนะครับการแจกแจง คืออะไรนะครับการแจกแจงครูได้อธิบายไปแล้วว่าเป็นการแบ่งปัญหาที่มันซับซ้อน เป็นส่วนออกมาเป็นส่วนๆย่อยๆนะครับซึ่งจะทำให้ปัญหาที่เรากำลังจะแก้ปัญหานั้น สามารถแก้ปัญหาในประเด็นได้ตรงประเด็นแล้วก็ครอบคลุมปัญหาได้มากยิ่งขึ้นพูดง่ายๆคือ เราแยกออกมาแล้วเราจะพบปัญหาย่อยๆหรือส่วนที่เกิดปัญหาที่เราต้องการแก้ไขนั่นเองยกตัวอย่างเช่นกรรไกรเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตัดวัสดุต่างๆนะครับเห็นไหมครับโดยใช้แรงกดอันนี้คือความหมายของมันนะโดยใช้แรงกดไม่มากเมื่อวิเคราะห์แยกส่วนของกรรไกรจะอธิบายได้ดังนี้ กรรไกรคุณมองกรรไกรครับกรรไกรประกอบไปด้วย ส่วนต่างๆ3ส่วนด้วยกันเริ่มจากใบโลหะนะครับใบมีดทำจากโลหะนะครับ รับผิวด้านนอกเพื่อเพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มแรงฉีกแรงเฉือนนะครับพูดทีพูดผิดไปนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ คมจะอยู่ด้านในนะครับต่อมาหมุด ใช้ตรึงใบมีดนะครับเป็นจุดหมุนนะครับจุดนี่ใช้หลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับ ถ้าเรา ต้องการ แรงกดที่มากหน่อย มันอยู่ที่ว่าเราขยับออกจากจุด หมุดแค่ไหนมันก็จะลดแรงแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับในการสร้างกรรไกรต่อมาด้ามจับ ออกแบบให้สามารถที่จะสอดนิ้วเข้าไปเพื่อจับให้ถนัดมือรับกับ สรีระของนิ้ว ที่เราจะใช้นะครับ ทีนี้มาเจอคำถามว่า ก่อนที่เราจะเจอคำถามอันนี้จะเป็นคำถามท้ายบทนะเพราะว่าวันนี้ครูจะมาพบเราแค่2เรื่องก็คือความคิด เชิงการคำนวณนะครับแล้วก็การแจกแจงนะครับ เหตุใดจึงต้องมีการแจกแจงปัญหาอันนี้คือการบ้านนะครับข้อนี้คือการบ้านของพวกเราที่เราจะต้องตอบครูมา ทำลงในสมุดนะครับ วิชาเทคโนสามารถใช้คู่กับ สมุดการงานได้นะครับโดยให้นักเรียนเอาวิชาเทคโนไปไว้ด้านหลังเล่มของสมุดการงานของพวกเรานะครับจะได้ช่วยประหยัดไปอีกทางหนึ่งเพราะว่าในส่วนนี้มันจะจริงๆแล้วเดิมทีมันเป็นวิชาเดียวกันคือการงานอาชีพและเทคโนโลยีแต่ว่าพอมีการปรับเปลี่ยน นะครับก็กลุ่มสาระเทคโนโลยีก็จะไปอยู่ในกลุ่มสาระของวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นครูสอนในทั้งการงานด้วยทั้งเทคโนโลยีด้วยเพราะฉะนั้นครูอนุญาตให้ใช้สมุดเล่มเดียวกันได้โดยให้การงานอยู่ด้านหน้าและก็เทคโนโลยีอยู่ด้านหลังของสมุดนะครับ วันนี้เจอกันมีภาระงานเพียงแค่ข้อเดียวครับให้นักเรียนตอบปัญหานี้ครับ เหตุใดจึงต้องมีการแจกแจงปัญหานะครับไม่ยากเลยใช่ไหมทีนี้เรามาดูว่า คำถามทิ้งท้าย ถ้าเกิดเราหาไม่เจอจริงๆสิ่งหนึ่งที่เราต้องประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการหาคำตอบก็คือสมาร์ทโฟนและก็เทคโนโลยีนะครับครูจะ ออกมาที่ด้านหน้าจอหน่อย สมมุติถ้าเราเข้า Google เนี่ย ถ้าเราเข้า Google หน้านี้นะครับเราพิมพ์ปัญหาเข้าไปในช่องนี้ สิ่งที่เราต้องการเลย www นะครับ เราเข้าไปหาในนี้ปุ๊บเราก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการทราบต้องการสืบค้นหรือใส่ keyword ลงไปนะครับเช่น แนวคิด เชิง นามธรรมคืออะไร มันก็จะมี ข้อมูลโผล่ขึ้นมาหลากหลายเลยแต่ในการที่เราจะเลือกข้อมูลใดนั้นให้เราดู ความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ด้วยโดยเฉพาะถ้าเป็น ลงท้ายด้วย AC H อันนี้คือหน่วยงานภาคการศึกษาแน่นอนนะครับเราก็เข้าไปดูหลายๆเว็บแล้วก็ลองนำสิ่งที่เราไปสืบค้นเจอเนี่ย มาสรุปรวบยอดซิว่ามันหมายความว่าอะไรนะครับเช่น แนวคิดของคนนี้เขาบอกว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งของแนวคิดเชิงคำนวณนะครับใช้ในการกระบวนการคัดแยกคุณลักษณะที่สำคัญออกนะครับ มันก็จะมีจุดดอทอันนี้หมายความว่ามีข้อมูล ด้านในอีกนะครับอีกคนนึงเขาจะบอกว่าเป็นองค์ประกอบอันนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ หรือนักเรียนอาจจะเข้าไปดูในส่วนของ คลิปวิดีโอที่คุณครูแต่ละท่าน แต่ละโรงเรียนเขาได้ทำไว้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถหาคำตอบได้ นะครับย้อนกลับมาที่งานของเราบ้างนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะเจอกันเพียงแค่2หัวข้อนะครับเราจะมาจบที่การแจกแจงนะครับปัญหาทีนี้ภาระงานของเรามีแค่1ข้อเท่านั้นนะครับคือเหตุใด จึงต้องมีการ แจกแจงปัญหา ถ้านักเรียนหาคำตอบได้แล้วนะครับทำลงในสมุดการงานด้านหลังนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใน อัลบั้มไลน์ นะครับอัลบั้มไลน์เทคโนโลยีนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ